ผมไปรับจ้างจับออกจากกรงซับนั่นนะ อยู่ท่าที่
ผมจะได้เป็ดนะสาผมมันโอ้
เป็ดกะมีเป็ดกะมี
เดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นล็อตเป็นล็อตไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าเขาจัดให้
เข้าไป
เป็นรอบ
จับให้
เดี๋ยวกิจกรรมวันนี้เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็
เข้าไปให้แล้วนะ
คอยขายไข่ไปซื้อเป็ดเด้อผมเป็นขายไก่เด้ขายไก่ไปซื้อเป็ด
เอ
ตอนนี้ครับ
อันนี้ก็คือเป็นโครงการศูนย์เรียนรู้
หัวหน้ากำลัง จูงไก่นะครับเนาะ
อ่าศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรมอบให้สพกเครือข่ายสพกละห้าพันบาท ของบาทเท่ากับมีชื่อสามคนมีพี่วโสพลพี่วิสุทธ์แล้วก็พี่อินทรีย์นะครับก็จะมีไก่ เพาะไก่สาวพร้อมไข่แล้วก็มี อี เอ็ม แล้วก็ป้ายเดี๋ยว อี เอ็ม กับป้ายได้ทยอยมาอันนี้ก็ไปแล้วเวลาไข่เวลาเลี้ยงอยู่ในกรงอะไรก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมผมจะได้รายงานหน่วยเหนือไปเนาะ
ครับครับครับ
แล้วก็เวลาไข่อะไรก็เก็บจำหน่ายผลผลิตไป จำหน่ายไข่ไปซื้อเพชรก็ได้ถ้าอยากยังให้มันกิจกรรมต่อเนื่องเชื่อมโยงเดี๋ยวจะไปติดตามเยี่ยมเยียนอยู่ในแปลงเด้อพี่เด้อขอให้ร่ำร่ำรวยๆโอเคครับผม
โอ้ ไปไป
อ่าขอบคุณครับ
ครับผมอ้าว
ขอบคุณครับหัวหน้า
ครับผม
ตอนนี้ก็เขามาซื้ออุปกรณ์เฮ็ดคอกไก่นะครับ อยู่ร้านสงวนวง อ่าอำเภอพยุ อ่าแนวล้อมคอกไก่สิบห้าเมตร เมตรละสี่สิบบาท แล้วก็สังกะสีแผ่นเรียบ สังกะสีแผ่นเรียบ ตอนนี้จะประมาณสองร้อยกว่าบาทครับสองร้อย
เดี๋ยวหกสอบ
ครับ
เอาบินกลับมาใช่ไหมนี่
ตะปูสอง
ตะวันโนนเจริญ
อ่าหนึ่งกิโล ใจดิ่งแห้งเลย นะ ปีพลิกพลิก ขอกไก่นะครับขอกไก่ไข่
เอาเหลือให้เขา ไก่ใส่ข้อผมไก่ใส่ข้อผมพอ
สำหรับไก่กับมาหอดบ้านใหม่แล้วนะครับ ไก่ไข่สิบห้าตัว